เธอเป็นผู้หญิงวัยกลางคนธรรมดาคนที่คุณอาจเดินผ่านบนถนน โดยไม่ทันสังเกตใบหน้าเธอมีความสงบ และมั่นใจในตัวเองเหมือนคนที่ใช้ชีวิตมาพอที่จะเข้าใจทั้งความดีและความโหดร้ายในค่ำวันนั้น หลังจากเสร็จสิ้นงานหนักเธอกำลังเดินกลับบ้านคิดเรื่องง่ายๆว่าจะทำอาหารเย็นอะไรโทรหาเพื่อนเก่าหรือไม่และเวลาที่ผ่านไปเร็วเหลือเกิน ขณะที่เธอเดินไปเธอเริ่มรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาตอนแรกเธอก็ไม่สนใจเพราะผู้หญิงหลายคนเรียนรู้ที่จะเพิกเฉยต่อความรู้สึกแบบนี้แต่เสียงฝีเท้าที่ตามมาดูใกล้ขึ้นหนักขึ้นมีจังหวะและเจตนาชัดเจนก่อนที่เธอจะตั้งตัวได้กลุ่มผู้ชายที่ดูแข็งกร้าวได้บังทางเดินของเธอเสียงหัวเราะของพวกเขาดังลั่นเต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจเหนือผู้อื่น พวกเขาเริ่มใช้คำพูดหยาบคายเย้ยหยันและไม่ให้เกียรติหัวใจของเธอเต้นแรงแต่เธอไม่ได้กรีดร้องหรือแตกตื่นปีของประสบการณ์สอนเธอว่าความกลัวเลี้ยงพวกคนชั่วเธอยืนตรงสายตาแน่วแน่นั่นกลับทำให้พวกเขายิ่งสนุกกับการคุกคามหนึ่งในพวกเขาเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวอย่างชัดเจน สำหรับพวกเขาเธอเป็นเป้าหมายง่ายผู้หญิงวัยกลางคนเดินคนเดียวไม่มีใครปกป้องพวกเขาเชื่อว่าตอนนี้พวกเขามีอำนาจเต็มที่แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือกำลังจะได้บทเรียนครั้งใหญ่ ขณะที่สถานการณ์ทวีความรุนแรงเธอค่อยๆหยิบกระเป๋าออกมาผู้ชายหัวเราะคิดว่าเธอกำลังหากระเป๋าเงินหรืออะไรสักอย่างเพื่อขอร้องแต่สิ่งที่เธอทำคือค่อยๆยื่นบัตรประจำตัวออกมาให้เห็นชัด เสียงหัวเราะหยุดทันที บัตรนั้นมีสัญลักษณ์ที่พวกเขารู้จักดี มันคือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปทันทีความมั่นใจค่อยๆหลุดลอยไปผู้ชายที่เข้ามาใกล้เธอก่อนหน้านี้ตาโตและตะลึงกับรายละเอียดทุกอย่างที่เห็นบนบัตรแสดงถึงความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอย่างชัดเจน เพียงชั่วพริบตาอำนาจได้เปลี่ยนฝั่ง ก่อนหน้านี้พวกเขาเหมือนเป็นราชาแห่งถนนตอนนี้พวกเขาดูเหมือนเด็กน้อยที่ถูกจับผิด หนึ่งในพวกเขารีบขอโทษอีกคนถอยหลังก้มหน้าลงความกล้าหาญหายไปความตื่นตระหนกเข้ามาแทน พวกเขารู้ดีว่าเรื่องนี้หมายถึงอะไรผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อ่อนแอเธอสามารถทำให้พวกเขาได้รับผลลัพธ์ร้ายแรง หัวหน้ากลุ่มผู้ซึ่งเสียงดังและก้าวร้าวที่สุดเมื่อครู่ยกมือประสานเหมือนขอขมาเสียงสั่นและขอโทษซ้ำๆคนอื่นๆก็ทำตามก้มหน้าถอยห่างพูดเป็นคำแก้ตัวว่าทำเกินไปหรือเข้าใจผิด เป็นภาพที่หาดูได้ยากผู้ชายที่เมื่อครู่คุกคามผู้หญิงตอนนี้แทบกราบเท้า เธอพูดน้อยมากไม่ตะโกนไม่ขู่หรือด่าทอความเงียบของเธอทรงพลังกว่าคำพูดใดๆเธอแค่มองพวกเขาด้วยสายตามั่นคงให้พวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาเกือบทำลายชีวิตตัวเอง หลังจากช่วงเวลาที่ตึงเครียดไม่กี่วินาที เธอเดินจากไป พวกเขาไม่ตามเงยหน้ามองเธอหายไปในฝูงชน ถนนกลับมาสู่ความปกติแต่สำหรับพวกเขาไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปเหตุการณ์สั้นๆนี้สั่นคลอนความมั่นใจเกินขอบเขตของพวกเขา สำหรับผู้หญิงคนนั้นแม้เธอจะรับมืออย่างใจเย็น ความจริงของความเปราะบางในที่สาธารณะยังคงอยู่เธอรู้ว่าเธอโชคดีไม่ใช่เพราะบัตรแต่เพราะเธอมีความมั่นใจพอใช้มันในเวลาที่เหมาะสมคนอื่นอาจโชคร้ายไม่เท่าเธอ เรื่องนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วถูกพูดถึงในหมู่คนท้องถิ่นแชร์ในโลกออนไลน์และอภิปรายกันเบาๆคนพูดถึงความย้อนแย้งความเคารพปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อมีอำนาจปรากฏเท่านั้นบางคนพูดถึงปัญหาลึกๆว่าทำไมใครบางคนต้องมีบัตรหรือเครื่องแบบจึงจะได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพขั้นพื้นฐาน เหตุการณ์นี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงวิธีที่สังคมมักทำงานผู้คนจำนวนมากเคารพอำนาจไม่เคารพความเป็นมนุษย์พวกเขากลัวผลลัพธ์มากกว่าที่จะให้คุณค่ากับความกรุณาเรื่องราวนี้ยังแสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญการรู้ตัวและสติสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์จากสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดได้ สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะผู้ที่รู้สึกถูกมองข้ามหรือประเมินค่าต่ำเพราะอายุเรื่องนี้มีความหมายสำคัญความเข้มแข็งไม่ได้หายไปตามอายุประสบการณ์นำพาอำนาจอีกแบบหนึ่งหลักฐานจากการควบคุมตัวเองการตระหนักรู้และความมั่นใจภายในคุณไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้ได้ยินบางครั้งการยืนหยัดก็เพียงพอ สำหรับผู้ชายที่คุกคามบทเรียนนี้รุนแรงแต่จำเป็นความกลัวแทนที่ความเย่อหยิ่ง และความเคารพมาทีหลังพวกเขาถูกบังคับให้เผชิญความจริงว่าการกระทำของตัวเองมีผลตามมา ในภาพรวมเรื่องนี้สร้างการสนทนาเกี่ยวกับความปลอดภัยสาธารณะความเคารพ และความรับผิดชอบมันเน้นถึงความสำคัญของการมีเจ้าหน้าที่รัฐแต่ก็ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่การคุกคามถูกประณามไม่ใช่เพราะใครเป็นผู้ตกเป็นเหยื่อ แต่เพราะมันผิด ผู้ชมหลายคนเมื่อฟังเรื่องนี้รู้สึกทั้งโกรธโล่งใจหรือความยุติธรรมเงียบๆมันสะท้อนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยเกินไปมักจบไม่สวยครั้งนี้ผลลัพธ์ต่างออกไปเหยื่อเดินจากไปด้วยศักดิ์ศรีและผู้รุกล้ำถูกทิ้งให้หน้าแตกเพราะการกระทำของตัวเอง ภาพที่ติดตาผู้หญิงวัยกลางคนยืนหยัดอย่างสงบกลุ่มผู้ชายที่เคยก้าวร้าวตอนนี้แทบกราบเท้าเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเข้มแข็งแท้จริงไม่ต้องตะโกนและอำนาจแท้จริงไม่ต้องประกาศ สุดท้ายเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความกลัวหรืออำนาจแต่เป็นเรื่องของความตระหนักรู้ความเคารพและความกล้าเงียบในการเผชิญหน้ากับการคุกคามโดยไม่เสียตัวตนและทิ้งคำถามให้คิดต่อหลังวิดีโอจบเราให้ความเคารพผู้อื่นแค่ไหนแม้ไม่มีเครื่องแบบหรืออำนาจปรากฏ เพราะสังคมที่ปลอดภัยและยุติธรรมไม่ได้สร้างด้วยความกลัวต่ออำนาจเท่านั้นแต่สร้างด้วยความเคารพซึ่งกันและกันในชีวิตประจำวัน